สวัสดีครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ออกมาอยู่ข้างนอกนะครับข้างนอกแล้วก็ จะไม่ใช้แอมนะครับผม เพราะว่าผม ใช้ไมค์ ติดกับ พิณอย่างนี้เลยนะครับผมเอานี่ครับเอาน็อตมาแล้วก็ติดกาว2หน้า 3M เลยนะครับผมแล้วก็หนีบไว้อย่างเงี้ย ก็คือจะได้ฟังเสียงพิณแบบสดๆเลยนะครับเสียงพิณสดๆแล้วก็เสียงคนก็ระยะก็กำลังได้พอดีนะครับนะผม สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำลายนะครับเป็นลายเกริ่นนะครับลายเกริ่นลายเลาะบ้านนะครับลายเลาะบ้านก็คือผมจะผสมตั้งแต่ ทั้งแบบลายเกริ่นแล้วก็ลายเลาะบ้านคือเอามา mix เองนะครับมาผสมเองว่างั้นเถอะเห็นมันเพราะดีเนาะก็คือลายเลาะบ้านมันก็จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่แล้วผมก็เอาลายเกริ่นส่วนที่มันเพราะๆเข้ามาเพิ่มนะครับก็ลองฟังดูนะกันครับว่ามันกลมกลืนกันหรือเปล่านะครับผมก็เอาท่อนนี้มา เอาท่อนนี้เข้ามาผสมด้วยนะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูโน้ตกันข้างในนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเล่นให้ฟังอีกรอบก็ได้นะครับผม เอาท่อนนี้ครับ เอาท่อนนี้เข้ามาผสมครับคือมันจะได้ยาวขึ้นแล้วก็เพราะนะครับคือบรรเลงคือเราสามารถนั่งบรรเลงไปแบบ คือเรียกว่าไม่รำคาญใครนะครับเนาะฟังแบบเพลิดเพลินเพลิดเพลินนะครับเนาะคือจังแบบว่าไล่เลาะบ้านนะครับไล่เลาะบ้านคำว่าเลาะบ้านนี่ก็คือเลาะก็คือใกล้ๆรอบๆประมาณนี้นะครับเลาะบ้านหรือว่าย่างเลาะบ้านก็คือย่างเด่นรอบๆบ้านก็คือเดินเล่นรอบๆบ้านใกล้ๆอะไรประมาณนี้ครับลายเลาะบ้านนะครับเนาะก็เหมือนผู้บ่าวขาเลาะผู้บ่าวขาเลาะผู้สาวขาเลาะก็คือเลาะเล่นบ่ไกลนะครับ อ้อมแอมแถวบ้านประมาณนี้นะครับเนาะแถวบ้านระยะทาง บ่เกินโล2โลประมาณนี้นะครับหรือว่าอ้อมบ้านแถวเราแถวอย่างนี้นะครับเนาะ เอาโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเอาโน้ตกันข้างในเลยครับผมโอเค โอเคย้ายเข้ามาข้างในแล้วนะครับผมทีนี้เราก็มาดูโน้ตเลยนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับลายเลาะบ้านนะครับคือผสมนิดๆนะครับผมผสมนิดๆจะมีอยู่ทั้งหมด10ท่อนนะครับ10ท่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูท่อนที่1ถึงท่อนที่5ก่อนนะครับ เริ่มครับ โดลาซอนมีเลมีโดมีเลมีโดมีเลซอนเลมีลามีซอนมีลามีซอนลาลาซอนลาลาซอนลาลาซอนลาโดมีซอนลาลาซอนลาลาซอนลาลาซอนลาโดลาซอนมีเลซอนเลมีลาซอนฟามีเลซอนเลมีลาซอนลาซอนฟามีเลซอนเลมีโดโดโดเลมีเลซอนเลมีโดโดโดเลมีเลซอนเลมี มีแค่นี้ครับไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับผมแต่ว่า จำให้ได้แค่นั้นเองครับแค่จำให้ได้ครับไม่มีลูกเล่นอะไรมากมายเลยครับผม เริ่มท่อนที่1เลยนะครับผมท่อนที่1นะครับ โดจะเป็นเสียงสูงนะครับโดเสียงสูงอยู่ช่องที่6ของสาย1นะครับโดตรงนี้นะครับ โดตรงนี้ ส่วนลาก็เป็นสาย1เสียงกลางนะครับผมตรงนี้นะครับช่องที่4ของสาย1ซอนก็ช่องที่3ของสาย1ส่วนมีก็สายเปล่าครับไม่ต้องกดตรงไหนครับของสาย1นะครับเป็นเสียงมี แล้วก็จะมี เลกับโดนะครับเลมีจุดข้างล่างนะครับผม จะเป็นสาย2ก็ตรงนี้ครับเลเลเล ส่วนโดมีจุดข้างล่างก็เป็นเสียงต่ำก็คือสาย2ก็ติดกันกับเลนี่แหละครับช่องที่3สาย2นะครับ โอเคนะครับ เริ่มจากโดสูงนะครับช่องที่6สาย1นะครับผมโดลาซอนมีเลมีโดมีเลมีโดมีเลซอนเลมี แบบนี้นะครับ โดลาซอนมีเลมีโดมีเลมีโดมีเลซอนเลมี เอาใหม่ครับ โดลาซอนมีเลมีโดมีเลมีโดมีเลซอนเลมี ไม่ร้องโน้ตนะครับ เอาใหม่ แต่เวลาเล่นคือจะให้เร็วนิดนึงนะครับเร็วนิดนึงเพราะว่าเราไม่มีจังหวะคุมเราก็เล่นให้มันต่อเนื่องมันจะครบห้องพอดีนะครับผมเล่นเร็วนิดนึงนะครับต่อเนื่องนะครับผม แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับผมโดลาซอนมีเลมีโดมีเลมีโดมีเลซอนเลมี โดลาซอนมีเลมีโดมีเลมีโดมีเลซอนเลมี โอเคครับต่อไปท่อนที่2นะครับท่อนที่2ลามีซอนมีลามีซอนลาลาซอนลาลาซอนลาลาซอนลาโดมีซอนลา แบบนี้นะครับ ลามีซอนมีก็คือเป็น สายหนึ่งนะครับผมสายหนึ่งเสียงกลาง ลามีซอนมีลามีซอนลาลาซอนลาลาซอนลาลาซอนลาโดมีซอนลา สังเกตนะครับ ตรงลาซอนลานะครับก็คือดีดสาย2ควบนะครับดีดสาย2ไปครั้งหนึ่ง แบบนี้ครับสายเปล่าเลยนะครับผม แบบนี้นะครับ ลาลาซอนลาลาลาซอนลาลาลาซอนลาแบบนี้นะครับ3รอบนะครับ3รอบเอาใหม่นะครับเฉพาะท่อนนี้เลยนะครับ ลาลาซอนลาลาลาซอนลาเนี่ยนะครับ ลาลาซอนลาลาลาซอนลา3รอบนะครับ ควบแบบนี้นะครับ เอาใหม่นะครับท่อนที่2นะครับ ลามีซอนมีลามีซอนลา แบบนี้นะครับโอเคครับต่อไปท่อนที่3นะครับเหมือนเดิมครับลาซอนลา3รอบทำเหมือนเดิมนะครับผม3รอบแล้วก็ต่อด้วยโดลาซอนมีเลซอนเลมีนะครับเลเป็นสาย2ซอนมีเป็นสาย1นะครับ เอาใหม่นะครับ แบบนี้นะครับผมเอาใหม่ครับ ลาซอนลาลาซอนลาลาซอนลาโดลาซอนมีเลซอนเลมี เอาใหม่นะครับ ลาซอนลาลาซอนลาลาซอนลาโดลาซอนมีเลซอนเลมี เลสาย2นะครับผมโด โดลาซอนมีก็คือเสียงสูงตรงนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ ลาซอนลาลาซอนลาลาซอนลาโดลาซอน มีเลซอนเลมี โอเคครับต่อไปท่อนที่4นะครับผม เดี๋ยวนะผม มาบังแดดนิดนึงนะครับเนาะมองไม่เห็น ท่อนที่4ลาซอนฟามีเลซอนเลมี ลาซอนลาซอนฟามีเลซอนเลมีออกเสียงแบบนี้นะครับ ลาซอนฟามีเลซอนเลมีลาซอนลาซอนฟามีเลซอนเลมี แบบนี้ครับ ลาซอนฟามีเลซอนเลมีลาซอนลาซอนฟามีเลซอนเลมี เอาใหม่นะครับ ลาซอนฟามีเลซอนเลมีลาซอนลาซอนฟามีเลซอนเลมี ตรง ลาซอนลาซอนฟามีแบบนี้นะครับก็คือดีดควบซอนลานะครับดีดซอนครั้งเดียวแล้วตกมาที่ลานะครับผม แบบนี้นะครับ เวลาเล่นก็คือลาซอนลาซอนฟามีนะครับ ลาซอนลาซอนฟามีแบบนี้นะครับ ลาซอนลาซอนฟามีนะครับ ทำไมนะครับ ลาซอนลาซอนฟามี ลาซอนลาซอนฟามี ลาซอนลาซอนฟามีเอาใหม่นะครับท่อนที่4นะครับ ลาซอนฟามีเลซอนเลมีลาซอนลาซอนฟามีเลซอนเลมี โอเคครับท่อนที่5นะครับผมโด3ครั้งนะครับโดสาย2เลสาย2มีสาย1สายเปล่านะครับ เลสาย2ซอนสาย1นะครับผม มี ตรงนี้นะครับ โดโดโดเรมีเลซอนเรมีโดโดโดเรมีเลซอนเรมีโดโดโดดีดขึ้นลงขึ้นลงเลยนะครับโดโดโดเรมีเลซอนเรมีโดโดโดเรมีเลซอนเรมีโดโดโดเรมีเลซอนเรมีสองรอบนะครับสองรอบนะครับผมนี่จะเล่นตั้งแต่ท่อนที่1ถึงท่อนที่5เลยนะครับผมโดลาซอนมีเลมีโดมีเลมีโดมีเลซอนเลมีลามีซอนมีลามีซอนลาลาซอนลาลาซอนลาลาซอนลาโดมีซอนลาลาซอนลาลาซอนลาลาซอนลาโดลาซอนมีเลซอนเลมีลาซอนฟามีเลซอนเลมีลาซอนลาซอนฟามีเลซอนเลมีโดโดโดเลมีเลซอนเลมีโดโดโดเลมีเลซอนเล มี โอเคครับ1ถึง5จบไปนะครับผมต่อไปเป็นท่อนที่6นะครับท่อนที่6นะครับผม ก็จะยากขึ้นมาหน่อยนะครับจะยากขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามันจะดีดลาควบตลอดนะครับดีดลาควบตลอดนะครับผมจะไม่ออกอาจจะไม่ออกเสียงเป็นลานะครับผม ท่อนที่6นะครับลามีซอนมีลามีซอนลานี่เป็นสาย1ทั้งหมดนะครับผมทีนี้ในวงเล็บตัวลามีจุดข้างล่างก็คือสาย2สายเปล่านะครับ แล้วก็โดมีจุดก็คือโดเสียงสูง แล้วก็จะสลับกับเลมีจุดก็คือเลเสียงสูงตัวนี้ครับแล้วก็โดเห็นไหมก็มีแค่นี้ครับ อ้าวลองเล่นให้ดูก่อนนะครับว่า บางทีก็แนะนำไม่ถูกนะครับอ้าวดูนะ ลามีซอนมีลามีซอนลา อันนี้คือเล่นตั้งแต่ท่อนที่6ถึงท่อนที่10เลยนะครับผมมันต่อเนื่องนะครับเนาะ ทีนี้เอาเฉพาะท่อนที่6นะครับ ลามีซอนมีลามีซอนลา แค่นี้ครับแค่นี้นะครับผม ลามีซอนมีลามีซอนลาโดลาเลโด แบบนี้นะครับ โดลาเลโดก็คือลาโด ลาลา ลาเล ลาโดนะครับผม คือลาสาย2นะครับในวงเล็บนะครับแบบนี้นะครับ โด ลาเลโดแค่นี้ครับ โดลาเลโดเอาใหม่นะครับ โด ลาเลโด เอาใหม่นะครับ โด ลาเลโด ท่อนที่6นะครับเริ่มใหม่นะครับ ลามีซอนมีลามีซอนลา โดลาเลโด เอาใหม่นะครับ ลามีซอนมีลามีซอนลาโดลาเลโด ไม่ร้องนะครับ อีกรอบครับ โอเคครับต่อไปท่อนที่7นะครับ ลามีลาเลซอนมี ลาโดลาเลคือไปตามโน้ตนะครับไปตามโน้ตเลยนะครับผม มันก็บอกลำบากเหมือนกันคือผมจะทำเป็นเว้นท่องไว้ให้เลยนะครับคืออาจจะไม่ตรงแบบห้องจังหวะดนตรีขนาดนั้นแต่ว่าให้เราไม่สับสนนะครับผมให้เล่นเป็นท่อนๆท่อนๆเป็นวัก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 ไปเลยนะครับผมเอาใหม่นะครับท่อนที่7จริงๆมันจะต่อเนื่องกันเลยนะครับ6 7เนี่ยนะครับผม ท่อนที่7ก็ มีเล ซอนเลมี โดเลลาโดซอนลามีซอนลามีตัวท้ายเป็นสายหนึ่งนะครับซอนลามี ซอนลามีตัวนี้นะครับผมแต่จะควบลาตลอดนะครับอ่ะเฉพาะท่อนที่7นะครับ มีเลซอน แบบนี้นะครับเอาใหม่นะครับท่อนที่7นะครับ มีเลซอนมีโดเลลาโดซอนลามีแบบนี้นะครับเอาใหม่ครับท่อนที่7มีเลซอนมีโดเลลาโดซอนลา มี เอาเล่นเร็วๆให้ดูเลยนะครับ แบบนี้นะครับเอาใหม่ครับ โอเคครับผม ท่อนที่8นะครับ ลามีซอนมีเลมีโดมีเลซอนเลมี ง่ายๆนะครับผมท่อนที่8นะครับเอาใหม่นะครับลามีซอนมีเลมีโดมีเลซอนเลมี อีกรอบครับลามีซอนมีเลมีโดมีเลซอนเลมี ต่อไปท่อนที่9ครับ ลามีซอนเลมีลาโดเล โดมีเลโด ลามีซอนเลมีลาโดเลโดมีเลโด แบบนี้นะครับ ลามีซอนเลมีลาโดเลโดมีเลโด เอาใหม่นะครับ ลามีซอนเลมีลาโดเลโดมีเลโด ก็คือลามีซอน เป็นสาย1นะครับเลเป็นสาย2ลาโดเลเป็นสาย2ทั้งหมดนะครับผมตรงโดเลนะครับ มีเส้นโค้งดีดควบนะครับคือดีดควบนะผมแบบนี้นะครับ ลามีซอนเลมีลาโดเล โดมีเลโด แบบนี้นะครับลามีซอนเลมีลาโดเลโดมีเลโด ต่อไปท่อนที่10ครับ ลาเลลาโดเล โด ลา เป็นสาย2ทั้งหมดเลยนะครับผมท่อนที่10นะครับ ลาเลลาโดเลโด ลา แบบนี้นะครับ คือจบนะครับจบนะครับ ท่อนที่6ถึงท่อนที่10นะครับผมเดี๋ยวจะร้องให้ฟังรอบหนึ่งนะครับผมจะไม่อ่านโน้ตตัวลานะครับในวงเล็บจะไม่อ่านนะครับผมจะไม่อ่านนะครับว่าสันมันหลงครับผมมันหลงนะครับเนาะท่อนที่6ถึงท่อนที่10ครับ ลามีซอนมีลามีซอนลาโดลาเลโดมีเลซอนมีโดเลลาโดซอนลามีลามีซอนมีเลมีโดมีเลซอนเลมีลามีซอนเลมีลาโดเลโดมีเลโดลาเลลาโดเล โด ลา โอเคครับถือว่าจบไปนะครับจบไปนะครับเดี๋ยวเล่นให้ฟังทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะครับจะไม่อ่านโน้ตนะครับ1 ถึง 10รวดเลยนะครับผม เริ่มเลยครับ ลาเลลาโดเลโดลา โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไปฝึกนะครับก็ไปฝึกคือจะมายุ่งยากตรงท่อนที่6กับ7แค่นั้นนะครับผมก็คือไม่ต้องร้องลานะครับไม่ต้องร้องลาที่วงเล็บนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก็ไปฝึกกันนะครับฝึกเล่นๆนะครับคือเป็นลายที่เรียกว่าฟังง่ายๆสบายๆนะครับนั่นคือนั่งเล่นคือไม่มีอะไรจะเล่นวันนั้นก็จับขึ้นมาก็เล่นเลยก็จะเป็นลายนี้แหละครับผมคือลายเลาะบ้านนะครับลายเกริ่นเลาะบ้านนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะครับในฐานะที่เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับผมก็พยายามรวบรวมมาให้นะครับพยายามรวบรวมมาให้ก็คือมาแบ่งปันนะครับผมสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม